อ้ายขอบใจก้อยหลายเด้อ ที่อยู่ข้างอ้ายตลอด และก็เป็นกำลังใจให้อ้ายตลอด อ้ายฮักก้อยเด้อ
สิฮักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจของเจ้า กลายเป็นของเหม็นเน่าที่ข้าเอาไว้ใส่ใจเฮานี้ สิเอาหยังมาลบล้างใจ ให้มันหายจากไปสักที ของบ่ดี ที่บ่มีค่าให้ใจ
ถึงพ่อกับแม่ เงินนี่ เอาไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. เด้อ คันเหลือ ก็เอาไปซื้อแนวอยาก อยู่ทางพู้นหนาวบ่ คันหนาวก็ห่มผ้าหนาหนา ใส่เสื้อหนาหนาเด้อ ก้อยอยู่ทางนี้ เมื่อยคัก แต่ก้อยก็สิอดทน เก็บเงินให้ได้หลายหลาย เพื่ออีพ่อกับอีแม่ ก้อยอยากรวยไวไว พ่อกับแม่ดูแลสุขภาพนำเด้อ ฮักหลายจ้า
มื้อนี้ได้น้อยคักก้อย คนบ่ค่อยนั่งวินเลย มื้ออื่นอ้ายว่าสิออกแต่เช้ากว่านี้ ก้อยไปเฮ็ดงานเองได้บ่ ห่าลางเทื่ออ้ายออกไปก่อน
เออ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวให้อ้ายหยองหมู่อ้ายไปส่งก็ได้ อ้ายบ่ต้องห่วง มื้อนี้ได้น้อย มื้อหน้าเราก็เอาใหม่
อ้ายขอบใจก้อยหลายเด้อ ที่อยู่ข้างอ้ายตลอด และก็เป็นกำลังใจให้อ้ายตลอด อ้ายฮักก้อยเด้อ
เออ อาทิตย์หน้า บ้านก้อยสิมีบุญใหญ่ อ้ายไปนำก้อยเนาะ ก้อยอยากพาอ้ายไปไหว้พ่อกับแม่ เนาะ
จ้า พ่อกับแม่ก้อย เดี๋ยวก็เป็นพ่อกับแม่อ้ายคือกัน อ้ายสิพยายามเก็บเงิน แบ่งค่าห้องไว้ แล้วก็กลับบ้านก้อยนำ
จักบาทค่ะ
40 บาทครับผม ขอบคุณครับ
มอไซค์รับจ้างครับ มอไซค์ครับ มอไซค์ มอเตอร์ไซค์ขวัญใจคนจนด้านนี้เลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โอ้ย บักชัย มึงคือสิกินแต่ปลาแดกถ้วยเก่าคักแท้ มึงสิประหยัดหยังคักแน่นี่ บ่แม่นมึงรวยละติ
มึงก็บอกไว้เนาะบักหยอง ช่วงนี้ก้อยต้องใช้เงินว่ะ อีกอย่าง กูกับก้อยก็สิกลับบ้านกับก้อย ไปเฮ็ดบุญใหญ่อยู่บ้าน กูเลยคิดว่าสิกลับบ้านกับก้อยนำ ไปไหว้พ่อแม่ก้อย
ปะโถ มึงสิมีเมียละติ บักชัยสิมีเมียแล้ว หมู่กูสิมีเมียแล้วบักชัยสิมีเมียแล้ว
บัก หยอง เรา จะอายคน นี่บอกเขาแนมมึงอะโอ้ยกินข้าวกินข้าวกินข้าว เว้าหยัง
มีเมียอีหลีน่ะ ดีใจนำเพื่อน
เออ กิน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 
บักใจสิมีเมีย
เฮ้ยพอแล้ว <laughs> ฮ่ามึง กินอะไร คำใหญ่ๆนั่นคุยกับไปนั่น
บักใจมีเมีย
เฮ้ย พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ไส้ ไอ้ไส้ ไส้มากินข้าวเด้ออ้าย ก้อยซื้อตำบักหุ่งกับปิ้งปลามานำนี่ ไฟก็บ่เปิด ไอ้ไส้ มากินข้าวอ้าย ไอ้ไส้ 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 เอ้า ไอ้ไส้ ไปใส่ของเรานี่ ฮัลโหลอ้ายไซ อ้ายสิกลับมายามใดนี่ อ้ายบ่ต้องไปรับก้อยแล้วเด้อ ตอนนี้ก้อยมาฮอดห้องแล้ว
ก้อยบ่ต้องเป็นห่วงอ้ายดอก อ้ายพร้อมแล้วอ้ายสิกลับไปเอง
อ้ายไซ ฮัลโหลอ้ายไซ อ้าว
ฮ้องไห้ให้พอกับทางที่เจ้าของเลือก เกลือกกลิ้งอยู่กับน้ำตาให้มันสาใจ เห็นกับตาแล้วบ่ว่าคำสัญญามัน
อ้ายหยอง
เป็นไปบ่ได้
อ้ายเห็นอ้ายไซบ่
เคยหลายใจ
เลาบ่กลับบ้านมา3 มื้อแล้ว
จั่งใด
ก้อยโทรหาเลาก็เว้าแปลกๆ
มันก็บ่ได้มาเฮ็ดงานหลายมื้อแล้ว บ่แม่นเครียดเรื่องเงินติ เดี๋ยวมาก็กลับมาดอก ต้องห่วงดอก
ตั้งความหวังเอาไว้สูงว่าความดีสิซื้อใจได้ ก้มหน้าหักรอดล้มรอดตายเสื้อใจเขา คัก ตอบแทนกันได้อย่างสะสม สมแล้วบอกกับคำว่าหัก แล้วที่สลักเอาไว้ใส่ใจมันคืออีหยั
เฮ้ย
ง
ก้อย
สิหักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจ
ก้อยเป็นหยังนี่
ของเจ้า
ก้อย
กลายเป็นของเหม็น
ไหวบ่นี่
เน่าที่ข้าเอาไว้ใส่ใจเฮา
ไปหาหมอบ่
นี้
ก้อย
สิเอาหยังมาลบล้างใจให้มันหายจากไปสักที
เฮ้ย ไปหาหมอปะ
ของบ่ดี ที่บ่มีค่าให้จำแค่คำคำก็ทิ่มกันไป
เชิญคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ประจำเดือนไม่มานานหรือยังคะ
ก็ นานแล้วนะคะคุณหมอ สักพักแล้วค่ะ
อืม อืม งั้นหมอว่าผลน่าจะชัดเจนแล้วล่ะค่ะ คุณเป็นสามีคุณผู้หญิงใช่ไหมคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณผู้หญิงท้องได้3 เดือนแล้วค่ะ
ใช่ มึงอยู่ไสนี่ เมียมึงท้อง
ตั้งความหวังเอาไว้สูง ว่าความดีสิซื้อใจได้ ก้มหน้าหักรอดลมรอดตายเสือใจเขาคัก ตอบแทนกันได้อย่างสะสม
ไอ้ไส้
สมแล้วบอกกับคำว่าหัก
อ้ายกลับมาหยัง
แล้วที่สลักเอาไว้ใส่ใจมันคืออีหยัง สิหักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจ ของเจ้า
ก้อย
กลายเป็นของเหม็นเน่าที่ข้า
ก้อยฟังอ้ายก่อน อ้ายขอโทษ อ้ายรู้ ว่าอ้ายบ่ควรหายไปแบบนี้ และอ้ายก็รู้แล้วว่าอ้ายขาดก้อยบ่ได้ อ้ายฮักก้อยเด้อ ก้อย อ้ายขอร้อง อิหยังที่มันผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไปได้บ่ อ้ายรู้แล้ว ว่าคนฮักสุดท้ายในชีวิตของอ้ายก็คือก้อย เรากลับมาฮักกันคือเก่าได้บ่ก้อย ได้บ่ก้อย
ไอ้ไส้ เรื่องอิหยังที่มันผ่านมา ก็ให้มันผ่านไป คือจั่งอ้ายว่ามันก็ถูกแล้ว แต่คนสุดท้ายสำหรับอ้ายอะ มันบ่มีจริง และอ้ายก็บ่แม่นพ่อที่ดีของลูกก้อยได้
ก้อย ก้อย ก้อย
ฮ้องไห้ให้พอกับทางที่เจ้าคงเลือกเกลือกกลิ้งอยู่กับน้ำตาให้มันสา ใจ เห็นกับตาแล้วบอกว่าคำสัญญา มันเป็นไป บ่ได้ คนเคยหลายใจ สิหยุดจั่งใด มันบ่มี ทาง ตั้งความหวังเอาไว้สูง ว่าความดีสิซื้อใจได้ ก้มหน้าหักรอดล้มรอดตายเสื้อใจเขา คัก ตอบแทนกันได้อย่างสะสม สมแล้วบอกกับคำว่าหัก แล้วที่สลักเอาไว้ใส่ใจมันคืออีหยัง สิหักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจ ของเจ้า กลายเป็นของเหม็นเน่าที่ข้า
ผมคิดถึงก้อยมากเลยรู้ไหม
เอาไว้ ใส่ใจ
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแล้วกัน
เฮา
คุณดิวคะ
เฮ้ย อะไรอีกอะก้อย
ต่อไปนี้คงไม่ได้แล้วนะคะ ก้อยท้องค่ะ ท้องได้3 เดือนแล้วด้วย
ฮะ เธอพูดอะไรนะ
ก็ ท้องไงคะ ลูกก้อยกับคุณดิวไง
จะบ้าเหรอ เธอก็มีแฟนอยู่แล้ว ส่วนฉันน่ะ ก็มีเมียของฉันอยู่แล้ว
ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ลูกฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณต้องกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่ก้อย
ผมไม่ไป
คุณต้องไป
ผมบอกว่าผมไม่ไปไง
คุณดิวคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก้อยหยุด
คุณต้องรับผิดชอบ
ผมบอกให้คุณหยุด
ฉันไม่หยุด
ก้อยหยุด
คุณดิวคุณจะทำแบบนี้กับก้อยไม่ได้
คุณจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ มานี่ คุณจะไปไหน ไม่รู้เรื่องก่อน
ก้อยลงมา
ไม่ลง
มานี่
ฉันไม่ลง
ผมบอกให้ลงมานี่คุณจะลงไม่ลง
ปล่อยฉันอด ฉันเจ็บ
ลงมานี่ เธอจำเอาไว้นะ คนสุดท้ายสำหรับฉันน่ะมันไม่มีอยู่จริง
คุณดิว คุณจะไปไหนกลับมานี่ก่อน คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ คุณดิว คุณดิว ฉันบอกให้กลับมา คุณจะไปไหนคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณดิว คุณดิว คุณจะไปไหนกลับมานี่ก่อน คุณต้องกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำสิ กลับมา ฉันบอกให้กลับมา คุณดิว คุณดิว คุณดิว
ได้แล้วเสยปานมาแท่นอใจคน บ่ดนก็ไปไล่ต่างมั่งใจ บ่เหลือ แรกๆก็ฮักคักฮักแน่เทแค่จนปล่อยใจให้เสือก็เสือบ่ทิ่มลายเก่า คนเจ็บเลยบ่พ้นเอารับเอา สุอย่าง ตั้งความหวังเอาไว้สูงว่าความดีสิซื้อใจได้ ก้มหน้าหักรอดลมรอดตายเสือใจเขา คัก ตอบแทนกันได้อย่างสะสมสมแล้วบอกกับคำว่าหัก แล้วที่สลักเอาไว้ใส่ใจมันคืออีหยังสิหักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจ ของเจ้า กลายเป็นของเหม็นเน่าที่ข้าเอาไว้ใส่ใจเฮานี้ สิเอาหยังมาลบล้างใจให้มันหายจากไปสักที ของบ่ดี ที่บ่มีค่าให้จำแค่คำคำก็ทิ่มกันไป สิหักกันจนตายสิเป็นคนสุดท้ายในใจของเจ้า กลายเป็นของเหม็นเน่าที่ข้าเอาไว้ใส่ใจเฮานี้ สิเอาหยังมาลบล้างใจให้มันหายจากไปสักที ของบ่ดี ที่บ่มีค่าให้จำ ยี่ห้อสูงเกรดต่ำบ่ต่างจากน้ำคำคำสัญญา ให้จนเบิดสุอย่างก็เป็นแค่มูลค้างให้เขา มาตัว คนสัวก็คือคนสัวทั่วถึงกับไผก็ได้หัวใจแลกใจ บ่ได้มีไว้เพื่อหยุดคนสุดท้ายมันบ่ มีจริง